สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วงไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ไม่ใช่ติ่ง แต่คือมากันแบบเงาเงา3
ใช
คนนะจ๊ะทุกคน่แต่จริงๆคือมีคุณไว้ห่างกันไปประมาณ2 คืบครึ่งไว้อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ
ใช่อยู่แถวนี้
ใช่
ไว้ทำงานอยู่ไม่ว่างจริงๆนะจ๊ะทุกคน
โผล่แขนมาด้วย
<laughs> เกลียด
ทักทายนิดหน่อย
นั่นแหละก็
ทักทายเบาๆ
สี่ชุด
ขนาดนี
ก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นวันของบางทันแน่น
้
ใช
ถูกต้องบาง
อน
่
ทันเดย์วันนี้เต้ย request มาเองเลยทุกคนว่าเฮ้ยเพื่อนๆมันมีเพลงหนึ่งที่เต้ยชอบมากแล้ว
ใช่
อืมเป็นเพลงโปรด
ฟังบ่อยมาก ของเพลงเป็นเพลงโปรดของเต้ยและอยากให้เพื่อนๆได้ดู perf ซึ่งจริงๆเราอะยังไม่น่าจะเคยฟังเพลงด้วยนะ
อืม เออเหมือนกันเหมือนกันยังไม่เคยเหมือนกันอืม
ไม่เคยฟังเพลงเลยแล้วก็แบบไม่เคยดู perf เลย
อืม
ใช่ เพลงนี้ก็คือเพลง
ปันปังแม
Anpanman ใช่
น
ในงานของ TODAY Citi Music Series นะครับผม
อืม
ซึ่งจะบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่เราชอบมากอย่างที่ทุกคนบอกว่าฟังบ่อยมากๆ แต่เพื่อนๆยังไม่เคยฟังใช่ไหม
ไม่เคยเลย
ไม่คุ้นเลยไม่คุ้น
โอเค ทุกคนทำใจให้พร้อมแล้วก็ไปดูกันเล
ไปดูกันเลย
ย และคือแบบหล่อมาก
อุ้ยชอบสีจัง
สดใสมาก
โอ้ โอ้ย
ชอบคอตูมจังเลยอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้ย JUNGKOOK
พี่โฮปหล่อเนาะ
เขาเหมาะกับชุดแบบนี้
คุณยุนกี รองเท้าคุณยุนกีน่ารักจัง
น่ารัก
Your Anpanman
ครับป้าแมนถ้าเป็นน่ารักอ่ะ JIMIN
อ๋อ เฟรมเมื่อกี้คือแบบ
ตายเพราะเราตาย
มีแทฮยองแล้วก็นำจุนไม่ไหว
อ๋อ
อัมปัง
เคยฟังเพลงทุกคนเราเคยฟังเพลง
เอาเหรอเออเตยไม่เคยเลย
อ๋อ
โอ้ย น่ารัก costume ทุกคนน่ารักมาก
ใช่แล้วแบบเป็นสีแบบฟ้าฟ้าขาวอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อ
ได้
พี่โฮปคือแบบว่า
โอ้โห
ดี
พี่นำก็คือแบบ
ป่าผมสีนี้คือ
เออเออแล้วใส่แว่นอะ
เยี่ยมแตก
없어 그냥 하던 거나 잘해. 그래 더는 영웅 이거
แล้วกูก็ไม่ไหว
และ JIMIN ไปนั่งอยู่มุมตรงนู้นน่ารัก
เออ เออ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 
สีลิปแม่งได้อ่ะ เมื่อกี้กุกวี
โอ้น่ารักจังเลย
อุ้ย
โอ้ยน่ารัก
ดูสดใสมาก
จริง เสียง JIMIN เป็นเอกลักษณ์มาก
เออน่ารักอะ
ไม่เห็นผมสว่างอย่างนี้นานแล้ว
เนาะ
จริง
พี่ฮบดูสนุกมากเลยอะ
จริง ไว้ต้องชอบอ่ะจริงๆจริงอะแล้วกางเกงเหมือนของนางเลย
ป่าเยี่ยมมากอ่ะ
แล้วดูการแต่งตัว น่ารัก
ดีงามมา
Anpanman
ก
ดีมาก
น่ารักมาก
โอเค
ชอบ
คือแบบเอาตรงๆไหมคือดูจากหน้าปกอ่ะมันเป็นสีฟ้าขาวมันดูสดใสมาก มันต้องมีความน่ารักแน่นอนและก็ไม่ผิดหวังคือมันน่ารักจริง ๆ ทุกคน
ดูแล้วยิ้มตลอดเลยแบบว่าเฮ้ยน่ารัก
และคือเป็นเพลงที่เราแบบเป็นเพลงโปรดของเราเพลงหนึ่งของบังทันนะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราด้วยความที่เราเคยดูแต่ stage เพลงนี้ แต่พอมาด้วยเนี้ยเป็นแบบฉากมันดูเป็นสีขาวมันดูเหมือนกรีซแต่มันดูเหมือนประเทศกรีซ
แต่ว่าข้างหลังดูเป็นแบบทะเลนะเป็นแบบ
ใช่
ความเหมือนซันโตรินี
ซันโตรินี
เออเออเอออารมณ์นั้น
ใช่
มากๆอะเราชอบ costume มากๆเราชอบทรงผมมากๆ เราชอบ makeup มากๆ
ท่าเต้นก็น่ารักมาก
จริงคือเราแบบแต่คนที่เราแบบรู้สึกว่าแบบเขาโดดเด้งมากๆเลยอะคือดำจุน
ผม
นำจนผมฟ้า
ฟ้าใส่แว่น
มันเข้ากับ costume มันเข้ากับ
สีฟ้า
Element ของเพลงนี้นะตอนนี้ที่เขาอยู่เนาะมันดีมากเลยเต้ยอาจจะเคยดู
อ่า
perf อ้อมไม่เคยดู perf ของเพลงนี้เลยอะแต่อ้อมเคยฟังเพลงเพราะว่า
เออเออเออเราไม่เคยฟังด้วยไม่เคยดู
ปกติคือเวลาทำงานอะเราจะเปิดเพลง BTS ให้มันไล่ไล่สุ่มวนไปเรื่อยๆแต่อยู่ใน
วนๆเพลง
list ที่เราเคยฟังมันจำได้จากท่อนฮุกเลย
บางทัน
อะไรประมาณนี้
อืม
ใช่แล้วก็อย่างแต่ว่า คลิปเนี้ยคนที่แบบว่ารู้สึกว่าชายมากๆก็คือพี่โฮป
พี่โฮ
พี่โฮปคือ
ผมดำอีกแล้ว
พี่โฮปผมดำก็คือ
เราสั้นๆหน่อยด้วยนะแบบจริงๆแบบผมพี่โฮปแบบปกติจะยาวๆกว่านี้อะ
ที่สุด อ่า อ่าอ่า
ใช่ และอีกคนหนึ่งก็เอาต้องไล่ทุกคนแล้วแหละเพราะความ
ดีมาก
เออเออเออ
รักอะเนาะ
ขอพูดก่อนเลยค่ะคุณยุนกิอีกแล้วไม่ไหวไม่ไหวคือขาวเขาขาวมากเลยเนอะคือ เขาดูแบบ ก็คือขาวอมชมพูแบบน่ารัก
เพราะว่าเขา
แต่งตัวน่ารักกับรองเท้าน่ารัก
เขาเข้ากับลุคนี้ดีอะ
ใช
โอ้
่
ทั้งที่เป็นแบบสายแรปเปอร์เท่ๆแต่คือเขาดูน่ารักมากเลยในเพลงเนี้ยเออ
เขาแบวมากเป็นแบบเป็นแมวน้อยเนาะ
ใช่นุ้ย
ใช่
เขิน
โอเคคนต่อไปเราขอพูดถึง JIMIN หน่อย
อืม
นี่คือขวัญใจยืนหนึ่งไม่ไหวน่ารักมาก
อืม น่ารักอันนี้ MV นี้น่ารักมาก
MV นี้น่ารักมาก
น่ารักมาก
และ คือเราว่าเสียงเขาอะเป็นเสียงที่แบบมีเอกลักษณ์มาก
มีเอกลักษณ์คือฟังแล้วก็รู้ว่าแบบ JIMIN
ใช่
เออ
แล้วเวลาเขาเต้นเนี่ยอย่างทุกครั้งที่เราทำบางทันอะเราจะบอกว่าทุกครั้งที่เขา
อืม
movement ที่เขาเคลื่อนไหวอะเขาจะทำให้เราอะ ดึงเราเข้าไปมองเขาทันทีอะอันนี้
อืม
อืม
คือเสน่ห์ของ JIMIN เลย
อืม
จริงๆ
จริงๆและอีเฟรมเนี่ยนักฆ่าตายมากอีเฟรมที่มี3คนก็คือ JIMIN แทฮยองและนัมจุนโอ้โห
ใช่
อยู่ตรงเต้นอยู่ตรงกลาง
ไม่ไหวเพราะแทฮยองสำหรับเราคือวีอ่ะเป็นคนที่ charisma พูดทุกคลิปแบบแล้วก็
และเซ็ตผมในคลิปเนี้ยเซ็ตผมคือแบบขอร้อง
แล้ว costume อะไรมันส่งมากมากจริงๆคือเป็นคนที่แบบ
ใจเรามันไม่ไหวอ่ะ <laughs> ใจเรามันไม่ไหว
ใครเห็นแล้วจะไม่ชอบได้ยังไงวะเขาแบบมีเสน่ห์มากอ่ะ
และเสียงเขาเป็นเอกลักษณ์อีกคนหนึ่งเลยนะของวง
เออ จริงจริง
ส่วนแบบพี่ JIN และ JUNGKOOK ก็คือที่สุดเช่นกันพี่
เอ้ย
JIN ผมสว่างขนาดนี้เราไม่เห็นนานมากคือมันทองแหละอีพวกไดนาไมต์มันก็ทองแหละแต่นี้เรารู้สึกว่ามันทองมากๆอาจจะด้วย
เออเออเออ ดูเป็นอมส้ม
อาจจะด้วยแบบว่าสไตล์ของฉากเซตนี้ที่มันแบบสว่างมาก
ๆอ่า
มันทำให้ผมมันสว่างขึ้น
เออ
ๆใช่ผมมันสว่างมากขึ้นจากการจัดแสงนู่นนี่นั่นด้วยเนาะแบบชายมากโอ้เด้งแบบเข้าตามมาเลยอะ
ไปอีก
ชอบผม JUNGKOOK
จริง
เพลงนี้
JUNGKOOK ก็คือสมคำมักเน่ทองคำ
เออจริง
มากแม่ที่สุดที่สุดจริงๆอะ
น่ารักมาก
โอ
หุ่
้
และคือแบบ
นดีใส่อะไรก็ดีจริงๆนะ
จริง มันเราว่ามันแบบคือแล้วมันให้อีกอารมณ์หนึ่งอะ
เขิน
จากคนที่เคยดู perf เพลงนี้นะพอมาดู perf อันเนี้ยเรารู้สึกว่า
อืม
ด้วยฉากด้วยสีด้วย costume ด้วยอะไรเงี้ยมันทำ
สดใส
มันเป็นอีก feel หนึ่งเลยนะมันแบบแล้วแบบมันดูแบบมีความสุขมากมันดูแบบสดใสมันดูแบบมันดู
อืม
fresh มากอ่ะมันดูแบบเหมือนเราได้กินน้ำมะนาวดีๆแก้วหนึ่งอ่ะแล้วก็
เออ
ตื่น
ฟื้น
สดใสเบิกบาน
เออแล้วแต่ว่าแบบ
อืม
costume เขามีความแบบคิดมาแล้วเหมือนกันนะมันมีทั้งแบบฟ้าอ่อนไปเลยแล้วก็เป็นแบบฟ้าเข้ม
ถูก มีหลายๆเฉด
แล้วเขาก็เหมือนกับยืนเหมือนสลับสลับสลับกันนะเอ่
ใช
อืม
อแล้วแบบ มันดีจังมันลงตัวมากขาวๆฟ้าๆอะไรอย่างเงี้ย
และแบบ detail ของเสื้อผ้าอย่างพี่ JIN ใส่สูทพี่โฮปใส่เสื้อกั๊กอะไรอย่างเงี้ยเป็นเสื้อเชิ้ตเสื้อยืดข้างใน
อื ม เออ มีข้างในด้วยเออเป็นเสื้อยืดเสื้อเชิ้ต
เราว่าเขาคิดมาแล้วว่าใครเหมาะกับแบบไหน
เหมาะกับอะไร ซึ่งเหมาะกับเขาจริงๆจริง
จริงๆ
นี่คืออวยเผื่อทุกคนที่ไม่ได้อยู่ในเฟรมนี้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
ๆ จริงเผื่อเมนทุกคน
ก็ น่าจะแบบเป็นอีกโชว์หนึ่งที่แฟนๆ ก็คงชอบเหมือนกันเนาะเราแบบดีใจที่ได้ทำอย่างช่วงหลังๆมาเนี่ยเราจะพยายามทำเพลงที่เรายังไม่เคยดู perf หรือยังไม่เคยฟังไปมาก่อน
ใช่ ใช่ใช่
เนาะเพราะว่าแบบ
อ่า
ด้วยความที่บางเพลงอ่ะมันมีคนข่อกันมาเยอะมากแหละแต่ว่า
ใช ใช่
เราเคยดู perf มาในหลาย ๆเวทีแล้ว
อืม
อืม
อยู่ใน list แหละทุกคนแต่ว่ายังไม่ได้หยิบยกมาทำ
ใช่ ใช
ใช
เนาะก็
่
่
อาจจะแบบรอกันหน่อยนะจ้าทุกคนแต่
จ้
แต่
คอนเทนต์บาง
า
ก็มาแน่นอ
ทันก็มา
ใช
น
ทุกวัน่พุธอยู่แล้ว
ใช่
ฝากด้วยฝากด้วยจ้
ใช่ฝากด้วยนะค
ฝาก
า
ร
ด้วยนะค
ไปย้อนดูใน
ับ
ะ
playlist ได้เลยนะมีแบบเยอะและหลายคลิปมาก
ได้เลย
จริงทุก
จริงๆ
อืม
คน
30แล้วมั้งเนี่ย
อืม
ใช่ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับผ่มแล้วก่อนจากกันไปก็อย่าลืม
ใช กดไลค์กดแชร์ค่ะ
กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
แล้วยังมีอีก 3 ช่องทางให้ต่อกันนะครับทั้งทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ WatchWhy Channel ไม่เหงานะทุกคนแค่
Channel
3 คนอะ
เอออย่าเหงานะอย่าเหงา
ทำตัวให้ชินไว้นะคะทุกคน
ใช่
โอเคครับสำหรับวันนี้พวกเราทั้ง 3 คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ Anpanman.